ไอ้รุ่นรุ่มเลยว่าดู
ค่ะสวัสดีนะอ่าวันนี้นะพี่ครีมนะพี่ครีมก็แวะนะแวะมาหาแม่แตงโมแล้วก็อาละน้อยแหลมทองนะคะ
อ่าเพื่อไอ้เจ๊ตัว รุ่มเลยฮะ บอกไม่ไม่ไอ้เจ๊นะพี่ลงไปดู
เออหลายวันก่อนก็อพี่โมเม
ลูกสาวแม่ดีจัง
อ้าวแล้ว
นะคะหลายวันก่อนพี่โมเมก็แวะมาหาแม่แตงโมแล้วก็อาละน้อยนะมาวันนี้ก็
ไอ้โมเมแม่
น่าจะพุ่งสบายเลย
อ่าน้องครีมนะน้องครีมก็แวะมาหาน้องนะคะ
น้องครีม ยกหน่อย เดี๋ยววันหลังจะพาคุณปู่มาหาด้วยนะครับวันนี้
อ่าอ่า พี่ครีมนะพี่ครีมก็อาจจะรักน้องช้างมากๆเหมือนกันนะคะ
สบายเลย อ้าว
เอออาละน้อยวันนี้อาละน้อยมีเพื่อนอีกแล้วอา
แม่กินเพื่อนเราแม่เอ้ามันจะตรง
เอากินเอามิมมิมอันนี้ก็มิมมิมตัวมัน
ละน้อย
อ้าว
<laughs> เอนะโอ้ยติดพี่ครีม
อาลาน้อยวันนี้พาอาลาน้อยมีคนมาหานะครับ น้องตุ๊กกี้ชอบ
อะไรล่ะ
ติดพี่ครีมอีกแล้วครับอาละน้อยครับผมติดพี่ครีมอีกแล้ว
ยาค้างยังครับ ตัวเล็กของพี่ ยัง
เอดูนะคะเอ
อะไรจะไปดูน้องพี่ครีมเหรอ
พี่คิมยังไม่มีนมเด้อ
เออพี่ครีมยังเป็นสาวนะ
<laughs>
ยังเป็นเด็กอยู่
หลัง
เมื่อวันโตแล้วดูเมื่อวันโตแล้วดู
เด้อพี่คิมไม่มีนมเด้อ
ติดพี่ครีมอีกแน่นอนเลยนะคะเหมือนพี่โมเมมาหานะก็ติดพี่โมเมมากๆเลยนะคะ นี่วันนี้ก็พี่ครีมนะพี่ครีมมาหาก็จะติดพี่ครีมเหมือนติดพี่โมเมหรือเปล่านะคะ
ไข่พุงไอ้น้องตองตรงแต่งไปแล้ว
ไม่รู้
ลงไข่พุงแต่งไปแล้ว
อาลาน้อยมานี่ละ
นี่แหละ
ลงลงไอเจียงกล้อยแล้วบอลลงตัวเจียงกล้อยแล้ว
มานี่เร็ว
อาโมจ๋า
น้องครีมครับน้องครีม
อาแม่โม
ลงไข่พุงไอเจียงกล้อย
มาหา
นี่แม่โมก็กินจุ
เลย
น่าจะลงเลย
นะหิวตลอดเล
บ้านคุณปู่อยู่ไม่ใกล้นะครับอยู่
ยนะคะ
อยู่ไม่ไกลนะครับ
เดี๋ยวนะ
อยู่ไม่ไกลจากนี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะพาคุณปู่มาหาด้วย
มาแล้วเอาพี่มา
จ๊ะเอ๋
อยู่ไหน
เอดูนะคะ
อ่า
อ่ะรู้สึกว่านะยังไม่ค่อยติดนะพี่ครีมเหมือนพี่โมเม นะคะอ่ะถ้าเป็นพี่โมเม
ใส่ตัวงบแล้ว
ไม่ให้
นะ
กิน
พี่ครีม
ก็โอ
นมแล้วกิน
ไม่
จะติดพี่โมเม
นมแล้ว
แน่
มากๆเลยนะคะ
น้องครีมจะเป็นช้างที่รักเด็กมากนะคะ
กินนม
อาลาน้อย ตัวกลมมากๆเลยนะครับ
เสียงอะไรเอ่ยพี่คร
ขอโทษให้แม่แม่แตงโมฟังโอ้กลัว
ีม เสียงอะไรออกมาเอ
โอ้ได้ยินเสีย่งตด
ย
น่ารักมาก
อะไร
ตัวเล็กน่ารัก
<laughs>
พี่ครีมไม่กลัวน้องดีจัง น้องแบงค์ปูเราจะมีเมียได้อีกไหมมีครับ
นี่นะดู
ตอนนี้ปูยังมีเมียเยอะอยู่ครับ
อ่าพี่ครีมพี่ครีมพี่ครีมมาหาอาละน้อยนะ
ผมไม่เอาติดกับเจียงข้างเลย
ปูมีเมียเยอะนะครับ
คะดู อาจะติดพี่ครีมอีกแน่นอน
โอบนมแล้วดูโอบแล้ว
น้องแบงค์รอเชือก
เลย
แต่หนึ่งแปด
โอบแล้วโอบ
เขา
ร้อยอยู่
ตอนนี้เป็นยังไง
แล้ว
เออ
บ้าง
อางานนี้ติดพี่ครีมแน่นอนเลยนะคะ
แต่อยู่พัทยา แปดร้อยอยู่
ภารกิจเยอะนะคะ พาไปอยู่ข้างหน้าดีกว่า
ตีดักเด็กอ้วนมาตีดักเด็กอ้วนมาตีดักเด็กอ้วนอุ้ย
เออ
<laughs>
น่ารักเนาะ
ติดแล้ว
เออ
น่ารักจัง
ติดแล้วดูติดแล้ว
ใช่ครับน่ารักมากๆนะครับ
อยากได้ชุดพี่ครีมเหรอคะนี่จะใส่ชุดครีมก็ได้นะเป็นผู้ชาย
เดี๋ยววันหลังผมจะพาคุณปู่มามาหาด้วยนะครับคุณพี่แม่
แต่ตัวฟิตก็เป็นกระเทยแล้วเนาะ
อ่าดูตัวกลมอ้วนเลยนะหมูอ้วนนะหมูอ้วนของเรานะคะ
วันนี้พอดีอากาศหนาวนะครับให้คุณปู่อาบแดดอยู่ที่บ้านนะครับ ช่วงนี้อยู่ใกล้กับ
ขอบคุณค่ะ
ปุยฝ้ายไหมไม่ครับ
คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่
อยู่
ติดแล้วดูดู
เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เนาะฝากกด
คนละที่เลยนะครับปุยฝ้ายอยู่ไกลครับ
ดูดู
ไอหมูอ้วนหมูอ้วนมี
ดูแซ่ดูตัวหน้าดูแซ่
ปุยฝ้ายเป็นช้างอยู่ต่างจังหวัด
พี่ครีมมาหาอีกแล้วหมูอ้วนของเรานะคะดูอ่าตามพี่ครีมแล้วนะตามพี่ครีมแล้วนะคะ
ติด ติด พอเตอร์เตอร์พุ่งเลยเตอร์พุ่งเลย
อ่ะมุดแล้วอ่ะดูนะคะโอ้ย
มีตัวนั้นเด้งกับ
อามุดใต้ท้องนะพี่ครีมเฉยเลยนะคะ
ยิ้มไว้
โอ้บัตรอาเจียงจิบไว้จิโม่เลยครับอาเจียงติดบัตรเจียงเลย แต่เพื่อติดได้เลย
น่ารักจังเลยลูกโตแล้วนะครับ
อ่านะพี่ครีมก็แต่งชุดมานะอย่างสวยเลยนะคะ
โอมแล้วแกแล้ว เออโอมแล้ว
โอ้มาหาแม่แล้วมาหาแม่
ไม่ใช่ครับน้องแหลมทองครับน้องแหลมทอง
โอมแล้วโอมแล้ว อีกกูเดินเท้าไปกันเนี่ยมีปล้องมาเรียกเลย
เอาน้องกับน้องเอมน้องน้องเอม
ไอ้เฮ้ยนะวะ
น้องสงกรานต์ดวงหินกำลังหา คู่อยู่ค่ะพอมีนะ
อ่ะเคลียร์เลย
เรียกน้องแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียงอะไร
แนะนำ
ไปเรื่อย
ให้คุณปู่เลย
มีเสียงแล้ว
น่ารักจับมือแล้วเหมือนโยกหูหาง
เออครีมไหนเนี่ยกลับแก้ว
อ่าอ่า
ทำไมเวลาช้างยืนต้องโยกหัว
พี่ครีม
ไอ้ไอ้จีแต่พี่ก็แล้วง่วง
อ๋อลมดีครับ กี่เดือนแล้วสองเดือนครับ เอาละยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มยิ้ม
อ่าดูพี่ครีม
เออปากกาอะไรไม่เนี่ย
ตีดักหน่อยตีดักเด็กน้อยหน่อย
คุณติ๊กค่ะและตอนขอบคุณค่ะคุณแม่พอนะรอท้องให้คุณเลยน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้า
สวัสดีครับทุกท่านอายุสองเดือนครับ
นายก
จ้าเราได้
อ่าชุดนำมันวันนี้เรื่องห้อง
ระวังนะคะ
มามา
ไอ้แต่พี่ก็ได้ไม่ต้องซอยก็ได้ไปซักกันเองเนาะ
อ่าพี่ครีม พี่ครีมนะพี่ครีมก็ติดนะค่อนข้าง
เอ็นดูจังลูก
ก็นั่นจะล่วงแล้วมันเจอนะคะ
ติดนะอาระน้อยเหมือนกันนะดู
ตอนนี้แม่น้องยังไม่รับน้องเลยค่ะพ่อควานนอนเฝ้าค่ะ
อ่าอันนี้ ป้าป้าเรามืออะไรกลับบ้านเลยดีกว่าครับ
คอยป้อนนม น้องชื่อไดมอนด์จ้ะครับเป็นกำลัง
ป้าละป้าละ
อะไร
ใจนะครับให้กับช้าง
กลับบ้านให้พี่ครีมดีกว่าไหมอะไรน้อย
ที่ยัง
อะไรเราไปกินนมพี่ครีมนะพี่ครีมยังไม่ยังไม่ได้ใส่นี่เลย
ไม่รับลูกด้วยนะครับ
<laughs>
อาลาน้อยนะครับ
กินนมอีกแล้ว
ยังไม่มี
น้องแบงค์เอา
กินนม
ยังไม่ได้ใส่ชุดชั้นในด้วย
ไปให้ปู่ทองคำเลี้ยงเลย
กินนมแล้วตัวงอยนม
น่ารักมาก
งอยนม
น่ารักเลยกว่าเจียงหน่อย แอมปลมมั่วแอมแอมปลมมั่ว
เออ
พี่นะคะ
น่ารักคลัง
อ่ะกระปุกออมสิน
มาเคย
ทำอะไร
มาเคยจูรุ่นนี้เลยได้ไหม
หมูอ้วน
เคยปื้อ
อ้วนเบอร์ดูเบอร์
ไอ้ปลมลือๆไอ้กระตะลันเนาะ
ถ้าไปจริงมาจูได้
ปลมจนอะไรกันลัง
เออไอ้ปมจะไอ้ตะลัน
ติดล็อกล่ำ
เดินตามพี่ใหญ่
เลยนะ
เอา
เลย
ไอ้เพื่อนที่ไอ้โอ๊
ไปให้คุณปู่เลี้ยงเลย
โอ้ยตาม
ไอ้ปลาเลาะเลย
โยกหัวแรงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ติดปลาเลาะเออเออเออเตอะแล้วดู
วันหน้านะครับมีโอกาสนะครับจะพาคุณปู่แวะมานะครับ
เตอะแล้ว
แม่เขาน้ำนม
ไอ้เตอะเลยฮะดูเออ
ดีค่ะลูกคุณอ้วนใช่ครับ
ละจับมือหน่อยจับมือหน่อยค่ะ
น้ำนมดีนะครับ
ละมาจับมือหน่อยแล้วละละ ละจับมือหน่อยเอากินหัวเหรอลูกให้น้องมาจับมือก่อนไหม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ด้วยนะครับทุกท่านครับ
อะละมาจับมือหน่อยแล้ว
ฝากกดติดตามเพจให้กับเพจปู่ทองคำด้วยนะครับ
อากินจับมือเหรอ
อะไร
มานี่แล้วละมานี่แล้ว
ติดนะติดพี่ครีมเฉยเลยนะคะ
พากลับบ้านเลยเนาะพากลับบ้านเลย
มาแล้วครับมาแล้ว
<laughs>
เอาไปเลี้ยงเลย
แหลมทองดูแหลมทอง
พอจี้จี้ลือๆได้เน่บ่ห่วงแม่เออ
ยี่เรื่องครับ ไอ้ไปห่วงไม่เออ
ดูหัวจีแกมันเอตะตุตุ
ดูดูครับดูครับดูครับ
ว่าดูเมื่อไหร่
โอ้ยดูช้างเลยลูก
อ่าติดพี่คร
พอเราอยู่บายครับเลย
ยิ้มหวานยิ้มหวานียิ้มหวาน
มติดพี่ครีมเฉยเ
ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะ
เออห่วงเลย
ลยนะคะ
อะไรบนสูงบนสูงยิ้ม
ดูดูดู
อ่าดูนะคะ
มันเก่งจับอันเลยเก่งจับอันเลย
ติดตามค่ะขอบคุณครับอาบนสูงยิ้ม
ตี
ไอ้ติดพลาดนะดิ
ยิ้มยิ้ม
ไอ้กินลูกมือเด็กยังไงเนี่ย
โอ้ดูครับดูครับ ดูครับดูครับนี่ครับดูครับ
ไอ้ติด
<laughs>
ปัญหาครับ
พลาดเลยดูไอ้ติด
โอ้ยแต่ยังมาแล้วนะคะ
โอ้ยมีเสียงมี
อ๋อ
รักน้องจัง
เสียง
บนสูง
นะคะ
<laughs>
แล้วของเขาจะทาน
ไอ้ปลาเจี๊ยแก้เลย
ไม่ใช่ครับอันนี้อันนี้ลูกแม่แตงโมนะครับลูกอ่าตุ๊กกี้ยังไม่คลอดครับหลังสงกรานต์
ปลาเจี๊ยแก้ อ้าวไอ้ปลาบันเจี๊ยแก้เลย
โอ้ย
เหมือนกัน
อย่าพอเราแค่
<laughs> อะไรพี่ครีมฮะพี่ครีมจะเล่นแล้วพี่ครีมฮะ
ไอ้ปลาบันเจี๊ยแก้ เออ เออดูดูหน้าหน้า มาแก้วที่ไหนเออเออเออ
เอ๊ะอยากจะเล่นกับน้องนะคะ
เออ โอ้ย
โอ้ย
ไหลกับพวกเลย
น่ารักครับน่ารักครับ
<laughs>
เอาแล้วยังมีข้าวเปลี่ยนกันแล้ว
เอออาดูพี่ครีม
เออ เออไม่เลือกตัวตัว
โอ้ย
เอออะไรกันพวกเลยเออ
เอาป้าละ
เออ
โอ้ยวิ่งโอ้ยอยากมาวิ่ง
ไอแกนบนไอแกนบน
โอ้ยละโอ้ยเออเนาะ
ตัวเล็กเขามีเสียงเว้ย
ใช่ไหมปั๊บแกเลย
เออเกิด
ว่าเนี่ยเนาะ
เวลาแกนะก็เสียงเลยได
นี่ละ เจียงว่าว่าเนาะบัดนี้ว่าก่อนเจียงว่าหมู่ว่าว่าเนาะ
เออ
บดิงว่าหมู่เอิงก็ในอวนี่
ไม่ได้ว่าว่าไป
เออ
พอไม่ไอ้ไม่ดึงว่ารอเออ
แต่จีแบบนี้เติมเนาะ
ไม่อวในบดิงว่าหมู่บดิงว่ากวน
ไม่ไอ้รอร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
นิสัยดีนะไม่เพื่อน
เจียงเออเนาใน
ไม่ดึงว่าปัดจริงเราเจียงเท่า
ก่อนที่เรา
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
เจียงว่ากับดึงว่าเออ
นะ
เอออะไรมีเพื่อนเล่นอุ้ยดูครับ
อ่าดูดูพี่ครีม
อุ้ยอุ้ยดีใจ
เออไม่น่าน่าจะ
นะคะมาอยู่ที่นี่
ใจหัวดีใจ
เอ้า
คนสูงคนสูงยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้ม
มายังไง ไม่ใช่ว่าดูนะคะเราก็ว่า
มามามา ไอ้แก
แม่โมจะไป
มา
มีอะไรให้น้องกินไหมคะก็มีมีผลไม้อยู่ครับผม
มา
มีกล้วยมาไหม
มีกล้วย
แต่เรา
มีกล้วยนะครับมีกล้วย
โอเคเอาได้
นิสัย
ท่านใดอยากจะป้อน
ก็
อ่าครอบครัว
เลยสามารถเข้าคำแม่
นะครับของ
เข้ามา
แม่แตงโม
นะครับ แม่แตงโมเชิญได้ครับเชิญได้ครับ
ค่ะเพราะว่านิสัย
กล้วยหวีละห้าสิบคะแนนนะครับ
ติดกันจริงติดตั้งเรา
บางเชือกก็จะพาเข้าข้อไม่ได้นะคะ
อ่า น่ารัก
คุณแม่อาจจะไม่พร้อม
โอ
เราติดตั้งไว้
้ย
ถ้าใครอยากจะป้อนให้นะครับบำรุง
เอา เพื่อน
เออพี่ไปกับบุญกวนเลยก่อนงา
น้ำนมก็ บอกได้ครับบอกได้ครับเดี๋ยวให้เลขบัญชีนะครับก็คุณ
เป็น
อ่ามุมมุมเลยดูดูมุมเลยดู
แม่ควานของ อ่าแม่แตงโมไปนะครับ
มุมเลย
เทียบนะว่าเอ๊ะทำไม
โอ้ยกินนมพี่ครีมหรือ
คำพี่เป็นไงบ้าง
รอรอ
เปล่า
ยังไม่ค่อยครับ
รอเดี๋ยวพี่จะช่วยไอ้เจ๊ตาเนี่ยดูไม่เป็นไรนะ
มามา
ช้างนะจะไม่เหมือน
มาไอ้นั่นไอ้พวกดอย
ได้ยืมเลยดู
อืม
มามามา
แม่
อ่ะเท่า
ไอ้เกียร์คือกลาเถอะไงแล้ว
แม่เขาอารมณ์ดีนะครับแม่เขาอารมณ์ดี
เออกล้าแล้วดู
มา
ได้ยืมมา
เดี๋ยวน้องคืนแม่
โอ้ยไหนเอาไปไปที่ครับ
สวัสดีแม่ครีมนะคะสวัสดีค่ะ
หัวรีบหลักเอง
แม่เตอพุ่งเนี่ยไอ้เจียงนี่เตอพุ่งคือเตอไป
อ่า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 หมูอ้วนอ่าใช่แม่โมหรือเปล่าครับเอาหนูไปมุดท้องพี่ครีมเฉยเลย
เต็งเลยฮะ ตอนนั้นเตอพุ่งสบายเลยอะเตอ
ไม่ใช่
ตี
ฮะ
แม่กูด้วยเหรอ
ดักเด็กน้อยก่อนตีดักเด็กน้อยก่อนตีดักเด็กน้อยก่อน
เออเอาหนูมุดท้องพี่ครีมเฉยเ
นี่ นี่
เตอพุ่งสบายเลยอะ
ลย
โอ้โหโอ้โห
อีกคลิปวันเตอร์อะไรเนาะ
เออไอ้ไม่ได้กลัวกี่เนาะ ไอ้ไม่ได้
เจียงเนื้อ
ห้าร้อย
เสี่ยวว่า
เสี่ยวเนาะ
คะแนนนะพี่ข้าวให้ห้าร้อยคะแนนนะครับผม
เลย
โอ้
ห้าร้อยคะแนน
ไอเซอร์เป็นเคลไอ้เฮ้ยเนาะ
กล้วยกล้วยกล้วย
ครับเป็นกล้วยครับเป็นกล้วยครับผมขอบคุณครับพี่ข้าวขอบ
เป็นเคลไอ้เฮ้ยนะก็ต้วมเนาะ
เออเซอร์มอกกับเซอร์
ขอบคุณ
เซอร์เค
เจีย
แทนอ่า
ลไอ้เฮ้ยหนูไอ้เซอร์เคลเนาะไว้ม่วง
ครอบครัวนะครับของ
พี่อ้าม
อะไรง่ายใส่
อ่าให้พ่อควานขอบคุณหน่อยครับพ่อควาน
จอย อยู่เซอร์เคลก็ต้วมเนาะไว้ก่อนง่าไว้
ขอบคุณคุณแม่
ไอ้ก็ต้วมเซอร์เคลอันน่าไว้ไว้
อ๋อคุณแม่นี่แหละครับอ๋อแม่นี่ให้พี่ข้าวมาป้อนให้นะครับผมขอบคุณครับแม่นี่ครับ
คุณแม่นี่ครับขอบคุณครับคุณแม่นี่ครับ
ห้าร้อยคะแนนนะสาธุกับแม่นี่
นี่ก็ต้วมเพาะไอ้จิเซอร์เคล
ไปไปปอนเด้ อน้องครีมจะได้กินด้วย
มันเจ็ดเคลไว้ก็น่าไว้ดูกระต้วมเพาะตุ๊
โอ้ดูดูอยากเล่นกับ
นี่แป๊บหนึ่งนะคะออนนอเซอร์เนี่ยไอ้พี่อ้าม
ครับผม อ่าเดี๋ยวจัดเตรียมอ่า
เด็ด
ผลไม้ให้นะครับ
อ๋อแม่โมแม่โมยังอยู่นะคะ
วันนี้มาเยี่ยมนะครับมาเยี่ยม
ขายฟองเกี่ยวขายฟอง
คะแนนเข้าแล้วนะคะคำแสนยังไม่ได้ดูไลฟ์แม่โมเลยนะคะ
เออ มาเยี่ยมพายแหลมทองนะครับ
ขอบคุณแม่โมนะคะ
น้องครีมล่ะนี่ครับน้องครีมอยู่นี่นะครับ
เลือกกระตวมจิวคีเลยก็น่าเซอร์เปลียดโอทุเลย
ของน้องครีมเข้าแล้วนะแม่โมจ๋า
เลือกกระตวมจิวทุไป
ก็ป้อนน้องครีมแล้วก็แม่อ่า เก็บบ้าง
อ่าพี่ครีมนะพี่ครีมแต่งตัวมาแบบยังสวยเลยนะคะ
อารมณ์ดีทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ครับ ดูครับดูดูคุณแม่โอ้ยคุณแม่ก็โยกเข้าเข้า
เซอร์อุเตียงกี่เลยก็น่าเอินเจ็ด
อารมณ์ดีนะ
ตอนนี้เรานั่นฟ้ากันกันเจียงแก้ล่ะ
เออจะเตรียมแค่
มีมีท่านใดนะครับอยากจะป้อนผลไม้ครอบครัวน้องไหมครับ
เราดูจริงเลย
อ่าพี่ครีม
เดี๋ยวจัดให้เลยนะครับขอบคุณออเดอร์นะครับ
จ้าขอบคุณมากๆสำหรับการข้าวครีมนะคะ
อ่ะ ให้น้องครีมสามร้อยคะแนนนะครับคุณพี่อ่ะจาริยานะครับ
น้องตีม
อ่า
ไหนไหนน้องครีมป้า
ไอ้
เซอร์
ขอบคุณ
ขอบคุณด้วย
เวยบะก่อนนะ
โอ้โหไอซีคุณปู่ทองคำให้คลิป
ขอ
ครับผม
แล้วนะคะตอนนี้
เอากอบปื้ม
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวให้น้องครีมสามร้อยคะแนนนะครับอ่าครับผมั
ขอบคุณคร บขอบคุณครับที่เมตตาครับคุณน้องครีมครับขอบคุณนะครับ
คุณพี่จาริยานะครับ
อาจจะเอะอะไรให้มานี่มาหาแม่
อ่าให้ให้แม่อีกห้าร้อยคะแนนให้แม่แตงโมอีกห้าร้อยคะแนนครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เลยนะคะ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับ
อ่ะดูอะละขอบคุณครับก่อนเร็วๆ
โมจ้าขอบคุณคุณแม่ก่อนลูกขอบคุณ
เอ้
ขอบคุณ
คุณแม่
ยแก้ม
ครับ
ก่อนจ้า
พี่โอนคะแนนให้นะคะครับผมครับเดี๋ยวผมจัดการให้ต่อนะครับ
นี่แม่โมนะก็ขอบคุณนะคะ
ไปใช่ค่ะคุณแม่คนรำค่ะแต่ว่า
ขอบคุณคุณแม่นะคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ
มวยพันมวยพันคะแนน
ที่นะอยากให้แตงโมก็เขา
โอ้อันนี้สว่าง